ชอบออกกำลังกายแต่เวลาน้อย ชอบออกกำลังกายแต่ชอบกิน ชอบออกกำลังกายแต่ชอบ party Tesla เนี่ยช่วยได้เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายเหน็ดเหนื่อยมาประมาณทั้งอาทิตย์เลย 3 วันต่ออาทิตย์ แล้วเรารู้สึกว่า โอ๊ย จะ give up แล้วจะแบบอุ้ยมันไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ปรากฏว่าเรามาดู muscle มันขึ้นมา แล้วเรามันมี hope แล้วมันมีความหวังที่เราจะแบบ continue เรื่องการใส่ใจตัวเองต่อไปอะค่ะ ดาเองค่ะ ได้ลองวันนี้ได้ลองแบบเยอะมากเลยอะคือจะบอกว่าตัวดาเองอะดาชอบงาน beauty ที่มันได้สุขภาพ Tesla เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ดารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ดามากที่สุดเลยอะตรงจุดแล้วมันลึกอะค่ะสำหรับกล้ามเนื้อมวลต่างๆ ที่เราอยากได้ มันจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ body shape ทุกอย่างจะ firm ขึ้นเพราะว่ามันตอบโจทย์การออกกำลังกายกับการทานอาหารของดาอยู่ ก็สบายตัวมากเลยค่ะวันนี้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันได้แบบได้ผ่อนคลายได้กระชับตึงอะรู้สึกตึงเหมือนเราออกกำลังกายเลยนะคะแล้วอันนึงที่ดารู้สึกว่าดาประทับใจแทนหลาย ๆ คนเลยนะ คือมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วได้inspiration มาจากการกระชับกล้ามเนื้อก่อน แล้วกลับไปออกกำลังกายเพิ่มเนี่ยมีหลายเคสมากเลย เพราะฉะนั้นเราสาวๆหลาย ๆ คนที่อยากมีหุ่น firm นะคะ หน้าสวยแล้วหุ่น firm เนี่ย ดาแนะนำเลยค่ะ มากันนะคะ SLC ค่ะ